สวัสดีเจ้า วันนี้พี่แพนจะมาจวนทำถักตุ๊กตา เขาเรียกตุ๊กตาตุ้งติ้งนะคะ ตุ๊กตาตุ้งติ้งจะเป็นแบบนี้นะเจ้า ขาเขาจะเล็กๆแบบนี้แค่โซ่เองนะคะ แล้วก็ขานะเจ้า แล้วก็มันอยู่ที่การตกแต่งผมหน้าตานะคะ แล้วก็ชุดนะเจ้า part นี้นะคะ เดี๋ยวพี่แพนจะเอาทำเป็นเป็น part เป็น part ไปนะจ๊ะ อันนี้เป็น part แรก part แรกนี่เราจะทำหัวก่อนนะเจ้า เราจะทำหัวก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ เราจะทำหัวนะเจ้า เราจะทำหัว แล้วจากนั้นเราก็จะมาทำตัว แล้วก็แขน เอ่อ แขนแล้วก็ขานะเจ้า จากนั้นก็จะเป็น part สุดท้ายก็คือการทำผมแล้วก็การแต่งหน้าเปิ้ลนะเจ้า อันนี้แล้วแต่เปื้อนๆเลยเนาะ เอาเศษไหมมาทำก็ได้นะคะ เอาเศษไหมมาทำก็ได้นะเจ้า ไหมพรม พี่แพนใช้ไหมพรมนะคะ สำหรับหัวเนี่ยค่ะ เอาสี สี ครีมก็ได้นะเจ้า สีขาวนะคะ สีขาวก็ได้หรือจะเอาเป็นสีเข้มแบบนี้นะเจ้า นะคะ แล้วก็จะมีที่ยัดใยนะ ที่อันนี้คือใยนะเจ้า ที่ใยที่จะยัดหัวเปิ้ลนะเจ้า แล้วก็มีเข็ม พี่แพนใช้เข็มเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะคะ เบอร์ หนึ่งจุดห้า กรรไกรนะเจ้า แล้วก็ที่มีขั้นนะคะ อันนี้คือที่ขั้นว่าเราจะ เริ่มตรงไหนลงตรงไหนนะเจ้า แล้วก็จะมี สีน้ำตาล ผมนี่เอาแล้วแต่เลยนะคะ ผมสีน้ำตาล สีดำ สีทอง สีเงิน สีแล้วแต่เลยนะเจ้า จะเอาสีไหนนะเจ้า แล้วก็มี ลูกตานะเจ้า ลูกตาพี่แพนจะใช้เป็นครึ่งซีกนะคะ เป็นครึ่งซีก เล็กๆนะเจ้า พี่แพนอันนี้พี่แพนจะใช้กาวติดนะ ถ้าใครมีเป็นลูกปัดใช้ลูกปัดติดก็ได้นะเจ้า ใช้ลูกปัดติดก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ เป็น ที่มีข้างหลังนะเจ้าเนาะ เป็นเรื่องฮ้องว่า safety eye นะเจ้าเนาะ แต่พี่แพนจะใช้เป็นลูก เป็นมันครึ่งแบบนี้นะเจ้า เดี๋ยวนะ นะคะ มันจะเป็นครึ่งแบบนี้นะคะ ทีนี้พี่แพนจะใช้กาวติดนะเจ้า จะใช้กาวอะไรติดก็ได้เนาะ อย่างนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลย part นี้เป็น part ทำหัวนะเจ้า ทำหัววันนี้พี่แพนจะใช้สีครีมทำนะเจ้า วันนี้พี่แพนจะใช้สีครีมทำ ทำหัวนะเจ้า เพื่อ เนาะ คล้องไหมเป็นวงกลมหรือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเจ้า อ่าค่ะ พี่แพนจะใช้สีเข้มทำนะเจ้าเนาะ พี่แพนจะใช้สีเข้มทำนะคะ อ่า เรามาทำกันเลย พี่แพนจะทำเป็น เป็นแบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่สองนะเจ้า ขึ้นโซ่ไปสอง หนึ่ง สอง ทำ หก เอ็กซ์ ลงในโซ่แรกนะคะ หก เอ็กซ์ ลงในโซ่แรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะเจ้า หก เอ็กซ์ นะ เราจะถักเป็นวนก้นหอยนะเจ้า ถักเป็นวนก้นหอย อ่า มือใหม่นะเจ้า แนะนำให้ใช้ตัวขั้นนะคะ อ่า พี่แพนก็ใช้นะเจ้า เพราะว่ามันจะหลงเนาะ อ่า ทีนี้แถวที่สองทำ อ่า ทำ V ก็คือทำ อ่า สอง เอ็กซ์ ทุกหลักนะเจ้า สอง เอ็กซ์ ทุกหลัก อ่า หนึ่ง เอานี้ขั้นก่อนนะคะ สอง เอ็กซ์ ทุกหลักเลยนะคะ สอง สาม นะเจ้า คือทำ x ไป สอง เอ็กซ์ ทุกหลักก็จะได้ สิบสอง หลักนะคะ สิบสอง เอ็กซ์ นะเจ้า อันนี้แถวที่สองนะคะ อ่า แถวที่สาม แถวที่สามเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ วี เนี่ยเจ้า หนึ่ง เอ็กซ์ วี ก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ อ่า ที่ขั้นก่อน แล้วก็ V นะเจ้า V ก็คือทำ สอง เอ็กซ์ ทำไปจนครบนะเจ้าทำไปจนครบก็จะได้อยู่ สิบแปด หลักนะคะ อ้าว ทีนี้หลักสุดท้ายก็เป็น V นะคะ หลักสุดท้ายเป็น V นะเจ้า แถวที่สี่ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม นะเจ้า หนึ่ง สอง สาม แถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่ก็จะเป็น สอง หนึ่ง สอง เอ็กซ์ นะเจ้า ที่ขั้นก่อน สอง เอ็กซ์ แล้วก็ V นะคะ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ V ทำแบบนี้จน ทำแบบนี้หกครั้งนะคะ ทำแบบนี้หกครั้งจนรอบเลยนะเจ้า หนึ่ง สอง นะคะ แล้วก็ V นะเจ้า แล้วก็ตัว V นะคะ ทำแบบนี้จนรอบเลยนะเจ้า จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักนะเจ้า ยี่สิบสี่ หลักนะคะ อ่า แผ่นได้ครบแล้วนะเจ้า ยี่สิบสี่ หลักนะเจ้า อ่า อันนี้ถอดลงไป อ่า ขึ้นแถวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นแถวที่ห้านะเจ้า ขึ้นแถวที่ห้าก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ วี นะคะ สาม เอ็กซ์ วี หนึ่ง สอง สาม สาม เอ็กซ์ วี หก ครั้งนะคะ อ่า อันนี้ที่ขั้นไว้ก่อน สาม เอ็กซ์ วี ทำแบบนี้หกครั้งนะเจ้า จะได้ทั้งหมด สามสิบ หลักนะคะ สามสิบ หลักนะเจ้า หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ V นะคะ อ่า แบบนี้หกครั้งนะเจ้า จนรอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้เจ้า อ่า ได้แล้วนะคะ สาม เอ็กซ์ วี ทั้งหมด สามสิบ หลักนะเจ้า อ่า ขึ้นแถวที่หกนะคะ ขึ้นแถวที่หก แถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายที่เราจะเพิ่มนะเจ้า ที่เราจะเพิ่มหลัก อ่า เป็น สี่ เอ็กซ์ วี นะคะ สี่ เอ็กซ์ วี ทั้งหมด สามสิบหก หลักนะเจ้า สี่ เอ็กซ์ วี ทั้งหมด สามสิบหก หลักนะคะ ได้ทั้งหมดนะเจ้า สอง สาม แล้วก็ สี่ แล้วก็ V ทำแบบนี้ หก ครั้งนะคะ จะได้ทั้งหมด สามสิบหก หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ V นะเจ้า ทั้งหมด สามสิบหก หลักทำให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ อ่ะ ทีนี้นะจะถึงตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ วิดีโอนี่ชอบขึ้นข้างบนอยู่เรื่อยเลยนี่ เดี๋ยวก่อน <laughs> ค่อยๆไปกันเนาะ เออ สี่ แล้วก็ V นะเจ้า เห็นไหม ทีนี้แถวนี้เราจะไม่ อ่า เราจะพอแล้วนะเจ้า อ่า เพราะว่าเปิ้ลหัวเล็กๆเองนะคะ เปิ้ลจะหัวเล็กๆเองนะเจ้า หัวน้อยๆเอง ฉะนั้น อ่า จากแถวถักเพิ่มไปแถวที่เจ็ดถึงแถวที่สิบสาม ไม่ต้องเพิ่มแล้วนะคะ ถักวนไปรอบๆรอยเลยนะเจ้า จนถึงแถวที่สิบสามนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันแถวที่สิบสี่นะเจ้า แถวที่สิบสี่เราจะลดแล้วนะเจ้า งั้นเดี๋ยวไปถักให้มันครบนะเจ้า ถึงแถวที่สิบสามนะ นับจากนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะเจ้า อ่า นับให้ครบ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ พี่แพนถักมาใกล้จะครบ สิบสาม แถวแล้วนะเจ้า สิบสาม แถวเรานับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะเจ้า อันนี้ สิบสาม แถวนะคะ สิบสาม แถว พอแถวที่ สิบสี่ นะเจ้า เราจะลดนะเจ้า เราจะลดนะคะ เราจะทำ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ นะเจ้า หนึ่ง เอ็กซ์ เอ X ก็คือทำ X ก็ในแบบนี้นะเจ้า แล้วก็เอานี้คั่นไว้ก่อน แล้วก็ A A ก็คือรวบสอง รวบสองหลัก ให้เป็นหนึ่งหลักนะเจ้า ก็หนึ่ง เอาอีกหนึ่งหลัก สอง นะเจ้า แบบนี้นะคะ ทำไปจนครบเลยนะเจ้า หนึ่ง เอ็กซ์ เอ นะคะ หนึ่ง X แล้วก็รวบหนึ่ง รวบสอง นะคะ ทำแบบนี้จนครบเลยนะคะ หนึ่ง X แล้วก็ A นะคะ ทำจนรอบเลยนะเจ้า อันสุดท้ายก็จะเป็น อันสุดท้ายก็จะเป็น X นะคะ A นะเจ้า อันสุดท้ายก็จะเป็น A นะคะ ทีนี้แถวที่ แถวที่ สิบห้า นะเจ้า เราจะทำ A ทั้งหมดเลยนะคะ เราจะทำ A รอบเลยนะเจ้า อันนี้เริ่ม เริ่มยัดนุ่นเลยก็ได้นะ เริ่มยัดนุ่นเลยก็ได้นะเจ้า เริ่มยัดนุ่นเลยก็ได้นะคะ ค่อยๆยัด ค่อยๆยัดนุ่นนะ เริ่มยัดนุ่นนะเจ้า แล้วก็ทำ ทำ A รอบเลยนะคะ ทำ A รอบเลยนะเจ้า ดึงให้มันแน่นๆนิดนึงนะคะ ทำ A รอบเลยนะเจ้า ทำ A รอบนะคะ เมื่อเราทำ เมื่อเราทำ A รอบแบบนี้นะคะ มันก็จะเหลืออยู่ สิบสอง หลักนะเจ้า ตรงนี้นะคะ อาจจะพยายามยัดนุ่นแล้วนะเจ้า เราจะยัดนุ่นในรอบนี้นะเจ้า เดี๋ยวเราจะทำ A อีกรอบหนึ่งนะคะ เราจะทำ A อีกรอบหนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวนะพี่แพนหาอะไรมายัดก่อน เอายัดยัดนุ่นนะคะ ยัดกลึงกลึงมันหน่อยนะเจ้า ต้องเอาแน่นอีกหน่อยนะคะ พี่แพนจะยัดหัวแน่นหนึ่งนิดนึงนะคะ มันจะได้ตึงๆนะเจ้าเนาะ จะได้ตึงๆ ยัดเข้าตามมุม นะคะ คิดว่ายังไม่พอนะเจ้า พี่แพมจะยัดอีกนิดนึงนะคะ อ่าทีนี้เราจะทำอีกรอบหนึ่งนะเจ้า จะทำ A รอบสุดท้ายนะคะ จะได้อยู่ หก เอ็กซ์ เหลืออยู่ หก เอ็กซ์ นะ จะได้เหลืออยู่ หก เอ็กซ์ นะเจ้า อ่าทำ A อันนี้ต้องดึงนิดนึงนะคะ เอามือกด เอามือกดไอ้อันนี้ไว้นะเจ้า เพื่อจะไม่ให้มันออก แต่ถ้ามันออกมาก็ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าเกี่ยวติดมาก็ไม่เป็นไร นะคะทำ หก เอ็กซ์ นะ หก เอ นะเจ้า หก เอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง อันสุดท้ายเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะเจ้า เพราะมันเล็กมากนะคะ เนี่ยค่ะ หกนะเจ้า มันจะเหลืออยู่ หก เอ็กซ์ นะ ทีนี้เราก็เสร็จแล้ว นะเจ้า นะคะ แล้วก็กลึงนะเจ้า หัวเสร็จแล้วนะเจ้า แล้วก็ตัดไหมเลยนะเจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำชุดกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำชุดกัน อันนี้เอาหัวไปก่อนนะเจ้า ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปแรกนะเจ้า ขอบคุณค่ะ